มูลนิธิอนันตาจัดกิจกรรมมอบข้าวสารและอาหารร่วมกับ บริษัทจำกัดอันติเมตโลจิสติกท่านเจ้าคุณจันทร์ครูบาวิทย์และคณะวัดเทพศิรินทร์คุณยุพเนตรวัฒนเวคิน ผู้บริหารเคกรุ๊ปรองประธานเยาวชนสัมพันธ์บชนศาสตราจารย์ดอกเตอร์ซุนเหลยผู้อำนวยการมหาวิทยาลัยยูนนานประเทศไทยกรรมการผู้จัดการบริษัทซุนเลิฟอินเตอร์เนชั่นแนลกรุ๊ปจำกัดรองศาสตราจารย์กู้จินผู้ช่วยผู้อำนวยการมหาวิทยาลัยยูนานประเทศไทย และหลายภาคส่วนได้ร่วมมอบข้าวสารอาหารแห้งถุงยังชีพสองร้อยชุดแก่ชุมชนสะพานพระรามแปดโดยได้นำข้าวสารสองกิโลกรัมสองร้อยถุงปลากระป๋องสี่ร้อยกระป๋องน้ำมันพืชสองร้อยสี่สิบขวดน้ำปลาสองร้อยสิบหกขวดผงซักฟอกหนึ่งกิโลกรัมสองร้อยสิบหกถุงน้ำยาล้างจานสี่ร้อยมิลลิลิตรสองร้อยสิบหกถุงหมูหยองสองร้อยห่อพิซซ่าสองร้อยชิ้นมีแล้วแบ่งปันด้วยการช่วยเหลือแบ่งปันแจกข้าวสารสองกิโลกรัมสองร้อยถุงแก่ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน
ศูนย์สร้างโอกาสของคุณครูเชา